สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำทีมที่ทำ quest นะครับของ Kingdom Arena นะครับ บาง quest นะครับจะมีการใช้นะครับคุกกี้แนะนำประจำซีซั่นนะครับ จะมีคุกกี้ สาม ตัวนะครับประกอบด้วยน้องสามเซอร์เบนนะครับ น้องมินแล้วก็กัปตันคาเวียนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำทีมบ้าพลังนะครับกัปตันคาเวียนั่นเองนะครับ ใช้กัปตันคาเวียในการ combo นะครับ
A few moments later.
ในเฟซนะครับไม่มีการกำหนดนะ ว่าต้องใช้ สาม ตัวในการลงนะ ใช้แค่ตัวเดียวในการลงนะครับ การจัดท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับซีรอนนะครับใส่ลดความเสียหายให้มากที่สุดนะครับ โดนัทอวกาศนะครับใส่โจมตีนะ cool time สามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ กัปตันก็ใส่โจมตีล้วนนะครับ หมึกผมจะใส่โจมตีผสมลดความเสียหายนะครับ แบ็คเพอร์ใส่โจมตีล้วนเลยนะครับ มาถึงการเลือกทีมที่จะตีนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกทีมประมาณนี้นะครับสองแท้งสอง damage แล้วก็หนึ่ง heal นะครับสอง สอง หนึ่งนะครับ ส่วนมากทีมสองแท้งสอง damage แล้วก็หนึ่ง heal จะเจอบ่อยนะครับใน arena นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้ก็ตีได้เลยนะครับ โอกาสชนะมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนการไปตีทีมอื่นนะครับ ทีมบ้าพลังของซีรอนนะครับจะแพ้ทางนะครับ ส่วนมากนะครับจะแพ้พวกสองแท้งหนึ่ง damage แล้วก็สอง heal นะครับ แล้วก็จะมีบาง quest นะครับที่ใช้คุกกี้สายซุ่มโจมตีนะครับ แล้วก็สายระเบิดนะครับ ทีมนี้ก็มีครบเลยนะครับ มีกัปตันคาเวียนะครับที่เป็นสายระเบิดนะครับ แล้วก็แบ็คเพอร์ที่เป็นสายซุ่มโจมตีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ